One, two, three. One, two, one, two. วิดีโอวิดีโอด้วยนะคะวิดีโอนะคะวิดีโอ
Say hi Okay, ready and three, two, one.
Hi. โอเค
Okay, thank you.
谢谢，谢谢，看看吧，看看。那个英平，你跟他说，我们现在品牌店拿没问题。都看吧，多拍一点。一会儿我们安排在门前面，一会儿去拍一下。一会儿这个。
ได้ไหมจะได้ถอยให้อ่ะ ได้ไหม
ต้องนิดนึง
พี่เป็นขอทางนี้ทีนึงนะ
ขอบคุณครับ
พี่เป็นทางนี้ทีนึงหนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง หักลูกลงนิดนึงหนึ่งสอง เรียบร้อย
เหมาหมด เอาเลยพี่ใส่เลย พี่ใส่เลย เห็นไหมของน่ารักมากเลย นี่เห็นไหมดูฟิล์มไปด้วยดูของเล่นไปด้วยนะครับ นะคะ เยอะนิดนึง
ไม่ช็อปกันเลยเหรอคะของน่ารักออก
หนูเลือกหน่อยสิคะชิ้นไหนแนะนำ เอาใส่แมว เห็นไหมน่ารัก ใส่ให้แมวด้วย
จริงละเริ่ม ชินบอกว่าถึงตะกร้าปุ๊บของจริงเริ่มแล้วหนูว่าเริ่มจะจริงจังแล้ว
Sorry, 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 sorry.
หนูอยากได้เลยค่ะ เราแบบไหนนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยค่ะ
มาลองดู
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ร้อนมาก
อันนี้น่ารัก เห็นไหมของน่ารักเต็มเลย แล้วดูฟิล์ม นี่คือการช้อป
ปิ้งสวยจังเลยอะ ดาราสาวอะเนาะ แต่น้องฟินสวยจังอะช็อปต่อเลยจ้ะ เหลือเฟือ เหลือเฟือ
ท็อปเผื่อฟิฟฟี่ ท็อฟฟี่
ได้ไหมคะ
เลยอีกเดียว น่ารักอยากลงอ่ะชอบน้องเนย นี่อันนี้น้องน่ารัก อ๋ออีกไม่ไป
จบกัน เรื่องสุดท้ายของบาร์บี้ <laughs> บาร์บี้นะครับบาร์บี้ของน่ารักมากเลยนะคะ
เราสอเราไป standby กัน
อืม
แบบ
สี่เอาไว้ใส่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ก็คือ เหมาก็เกือบแทบจะหมดร้านละ
ใช่มีหมดเลยนี่ว่าจะหันหลังกลับไปแล้วดมน้ำหอมดูซิไหนของ
ค่ะก็เชิญชวนมากันได้นะคะที่
ใช่ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะก็เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลยมั้งใช่ไหมคะ opening เลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ชั้นสอง
ชั้น2ค่ะทุกคนที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะก็ของเยอะมากๆแล้วก็ถ้าใครจะมาก็เผื่อเวลาหน่อยเพราะว่าน่าจะอยู่ในนี้นานแน่เลยค่ะ
ค่ะถามถึงงานช่วงนี้บอกว่าหนูเสร็จปุ๊บก็ต้องไปถ่ายซีรีส์คืองานมันแน่นมากเลยว่ะช่วงนี้
มันตอนนี้เขาคิดนี่ไงชมรมวิ่งไง run club เราก็ลอง
วิ่ง
run ดูบ้างว่า วันหนึ่งเราจะ run ได้กี่งาน
ค่ะ
ใช่
เรียกว่าวิ่งรอบ
วิ่งไกลเลยด้วยวันนี้ ถ้าแบบขยับขยายใดๆก็เดี๋ยวจะได้เห็นว่ามันเป็นไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเรายุ่งไหมล่ะเรางานแสดงก็ทำบริหารก็เอา
เราทำได้เรา ทำได้อยู่แล้วไม่มีอะไรที่เราทำได้ค่ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
<laughs> หยอกไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก
ศิลปินเบอร์แรกก็จะเป็นฟรีน
ใช่เบอร์2ก็จะเป็นฟรีน
เบอร์สาม
ฟรีน ล้อเล่นก็ตอนนี้มีน้องฟรีนคนเดียวก็ทำทั้งหน้างานแล้วก็หลังบ้านด้วยก็ พยายามทำงานให้มันออกมาแบบมีคุณภาพมีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ถามถึงเบคนิดนึงค่ะวันที่30มันจะมีคอนเสิร์ตเนาะ เราจะไปกุ๊กกิ๊กเซอร์ไพรส์เลยไหมเอ่ย
ก็ยินดีกับน้องด้วยเห็นว่าแบบซ้อมหนักเลยวันก่อนก็แบบปวดตัวปวดอะไรก็เห็นว่าน่าจะทุ่มเทแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซ้อมเยอะเลยแหละสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของน้องก็ มีเขามี guest แล้วนี่เขาประกาศ guest แล้วก็น่าสนใจมากๆก็อยากให้แบบทุกคนเชิญชวนไปดูแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องกันค่ะ
แล้วฟรีนล่ะคะเป็นหลายคนก็ลุ้นนั่นแหละว่าจะเป็น guest ด้วยไหมเอ่ย
ตารางงานมันบอกว่าอะไร shooting confidential
อ๋อ ความลับไง
เม็ดไหมล่ะ
ก็พอลุ้นไหมเอ่ยแฟนๆก็แบบ
ไม่รู้ ไม่สัญญาณไม่ค่อยดี
โอ้
พี่พูดอะไรนะคะเมื่อกี้
แบบอยากให้ได้เจอกันบ้างไม่ค่อยได้เจอ
เจอหลังบ้านเราก็คุยกันเราก็เจอกันปรับไลน์ใช่ค่ะ
เป็นไงคะเบคเป็นไงบ้างช่วงนี้เขาก็เปิดบริษัทของเขาด้วย
ก็น่าจะ feel เดียวกันแล้วก็น้องน่าจะแบบ น่าจะเหนื่อยประมาณเดียวกันแหละค่ะสำหรับเรื่องในบริษัทด้วยแล้วก็งานก็เยอะด้วยพอกันเลยค่ะ
ก็ต้องรอลุ้นนะคะ30นี้ แฟนๆ
ให้ทุกคน enjoy กับคอนเสิร์ตน้องค่ะ
ฟรีนอย่ามาแบบชุดมาสคอตนะคะ ไปโหดเซอร์ไพรส์ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
อ่ะน้องฟรีนใกล้ไปแล้วมีอะไรถามไหม
น้องฟรีนคะปกติจะเห็นน้องฟรีนถือกระติกน้ำอยู่เรื่อยๆ เมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นมีอะไรน่าสนใจไหมคะกระติกน้ำ
กระติกน้ำของน้องฟรีนเองแบรนด์น้องฟรีนเองค่ะ แต่ตอนนี้โซเอาหมดแล้ว แต่ว่ามีอย่างอื่นที่ให้ติดตามอีกเยอะแยะมากมายสำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้า ฝากด้วยนะคะ 92 ค่ะ
อันนี้คือ
92 แบรนด์น้องฟรีนเอง
อ๋อ
92 ใช่
แล้วนอกจากกระติกน้ำเรามีอื่นๆอะไร
โอ้
merchandise อื่นไหมคะ
มีเยอะค่ะแม่แบบมีทั้งเสื้อแล้วแต่ว่าแบบเดือนนั้นจะเป็นคอลเลคชันไหน launch อะไรอย่างตอนนี้ค่ะเป็นสเวตเตอร์อยู่ก็เป็นลายที่น้องฟรีนออกแบบเองด้วย แล้วก็ คือเป็นคอนเซปต์ที่ชอบมากๆ แล้วก็เหมือนกับว่าหวังว่าทุกคนจะมีแบบบ้านที่ปลอดภัยเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ก็เลือกชมกันได้ที่ 92 Thailand ค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วกลัวไม่ได้เจอหนูฝากสวัสดีปีใหม่เลยเออสวัสดีปีใหม่แฟนๆหนูว่าพูดอะไรอ่ะ
ไม่ได้เจออ๋อก็ ได้ก็ Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy New Year สำหรับแฟนๆ ทุกคนเลยค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง หมดปีแล้วไวมาก ก็เดี๋ยวปีหน้ามาเริ่มต้นอะไรดีๆด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าจะมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็กินเยอะๆ กินอิ่มนอนหลับนะคะ
International fan ที่นี่
ก็ Happy New Year นะคะ Merry Christmas นะคะ Be healthy be happy นะคะ Love you all นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
Insert ก่อนได้นะคะ
เดินเลย นิ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวมีขอถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวขอถ่ายเดี่ยว
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลย รับทราบ
ค่ะกล้องไหนคะบอกได้เลยนะ อ่ะตรงกลางก่อนนะคะ โอเคอ่ะตรงกลางก่อนเลยนะคะ
สวยจังเลยดีโอค่ะ
อ่ะ ค่ะตรงกลางโอเคไหมคะ อ่ะเดี๋ยวขอฝั่งขวานิดนึงนะคะพี่ฟรีนอ่ะมาฝั่งขวานิดนึงนะคะ
ตรงนี้นะคะ หัว
อ่ะฝั่งขวานิดนึงนะคะพี่ฟรีน
นี่จ๋าหนึ่งสองสาม
อ่ะฝั่งนี้หน่อยนะคะ
สวยจัง
โอเคค่ะ ฝั่งขวาอีกทีนึงนะคะ มา
แล้วถ่ายกับผู้บอลใช่ไหมคะ
อ่ะฝั่งขวาอีกนิดนึงนะคะ มีท่าไหนไหมคะ
ถ้าผูกโบไหมผูกโบ
อ่ะ
ผูกโบ
อ่ะผูก เออผูกโบ อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายเป็นผู้บริหารคู่นิดนึงนะคะมาโอ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าตาเซี
เคค่ะ
一切，
ยฮาวนี่ค่ะ
อ่ะ
谢谢谢谢谢谢大家，谢谢。
โอเคค่ะกล้องไหนบอกได้เลยนะคะ
OK，
ค่ะตรงฝั่งขวานิดนึงนะคะ
谢谢谢谢，OK OK，谢谢谢谢大家，OK，谢谢，
เซีย
谢谢ค่ะ 谢谢你ค่ะ 好棒好棒ค่ะ
谢谢你的到来，让我们这里变得更好，好吧？谢谢
มา
，OK，
อ่ะตรงกลางอีกทีนึงนะคะตรงกลางอีกทีนึงนะคะ
谢谢，来啊，什么？OK。
谢谢。
祝你高兴，祝你高兴谢谢啊。
啊，谢谢谢谢。
โอเคค่ะมีท่านไหน insert ตรงฝั่งซ้ายนิดนึงนะคะ
เอางี้แม่หนูยืนออกตัวนี้หนูจะได้เห็นร่างหนู
ได้สีได้สีค่ะ
แล้วก็ insert ร่างหนูไปนะ
ร่างหนูเหรอ
เออ
ร่างสีอะไรวันนี้
ร่างสีฟ้าอ่ะพี่เก็บภาพเลยค่ะเดี๋ยวฟิล์มไปแบบอีก2 นาทีเร็วแล้วค่ะ สวยจังเลย
ได้ไหมเอ่ย
สวยจังใช่สาวสดใสคนทำงานเนาะอยู่เขาใหญ่เนาะสู้ๆนะไม่เบื่อนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราดูละครนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบายนะคะ
เจอกันค่ะ
กินข้าวเยอะๆนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะพักผ่อน
ชอบคำอวยพรจะกินหนูก็กินข้าวเยอะๆนะลูกนะ
หนูกินข้าวเยอะๆหุ่นดีมากเลย
อุ้ย อ่ะสู้ๆสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะพี่สาว